พยากรณ์ชะตาประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก การเงิน ชาวลัคนาราศีเมษในภพกดุมภะมีดาวพุธ ดาวมฤตยูให้พลังงานส่งผลให้สภาวะทางการเงินในช่วงเดือนนี้นิ่งสงบค่อยเป็นค่อยไป ใครที่ต้องการจะเร่งหาเงินในช่วงเดือนนี้ก็จะไม่เป็นที่น่าพอใจนัก ในภาพรวมการเงินดีไม่มีปัญหา งานในเรื่องของการงานในภพกัมมะไม่มีดาว ส่งผลให้งานหรือภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบไม่มีการเปลี่ยนแปลงจากช่วงที่ผ่านมามากนัก ความรัก ความรักในภพปัตตนิไม่มีดาวส่งผลโดยตรง แต่ก็ยังได้รับพลังงานจากดาวเสาร์ในภพลาภะ ส่งผลให้ความรักที่มีมาอาจจะมีปัญหาเพราะความเอาแต่ใจรวมถึง ใครที่มีปัญหาความรักผ่านมานานแล้วยังไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไร จะพบทางออกจบปัญหาได้ในเดือนนี้ โชคลาภ ในภพลาภะมีดาวเสาร์ส่งผลให้สิ่งที่หวังตั้งใจมักจะไม่ได้อะไรมาง่ายๆ ต้องสู้อุปสรรคปัญหาจึงจะได้มา การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคยังไม่เหมาะ ชาวลัคนาราศีพฤษภ การเงิน ชาวลัคนาราศีพฤษภในภพกดุมภะไม่มีดาวให้แสง แต่ได้รับแสงจากดาวเสาร์ในภพกัมมะ ส่งผลให้การเงินในช่วงนี้รายจ่ายไม่มีปัญหาอะไร แต่การหารายได้จะลำบากสักหน่อย เรื่องของการงาน ในภพกัมมะมีดาวเสาร์ให้แสง และมีดาวเกตเล็ง ส่งผลให้ในเดือนนี้ งานค่อนข้างวุ่นวาย อุปสรรคปัญหาเยอะ โดยเฉพาะกับคนในหน่วยงานเดียวกัน มักจะเกิดจากการไม่สนใจกันหรือไม่รับฟังความคิดเห็น ความรัก ในภพปัตตนิไม่มีดาวให้แสง แต่มีดาวมฤตยูและดาวพุธเล็ง ดาวอังคารและดาวศุกร์ตรีโกณ ส่งผลให้ความรักความสัมพันธ์ที่มีต่อกันดี แม้จะมีบางเรื่องที่ไม่แสดงออกต่อกัน โดยรวมความรักดี โชคลาภในภพลาภะไม่มีดาวให้แสง มีดาวอังคารดาวศุกร์ในภพสหัชชะตรีโกณ ส่งผลให้ในช่วงเดือนนี้การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงไม่ชัดเจน แต่พอมีโอกาสลุ้นอยู่บ้าง ใครที่คิดเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงพอมีลุ้น ลัคนาราศีมิถุน การเงิน ชาวลัคนาราศีมิถุน การเงินในภพกดุมภะมีดาวอังคารและดาวศุกร์ให้แสง แล้วก็มีดาวพฤหัสและดาวมฤตยูในภพลาภะตรีโกณ ส่งผลให้สภาวะการเงินในช่วงเดือนนี้มีโอกาสสร้างรายได้เข้ามามาก รวมถึงมีผู้ใหญ่ให้โอกาสคอยสนับสนุน ขอให้เร่งลงมือกระทำมีโอกาสสำเร็จมาก การงาน ในภพกัมมะไม่มีดาว มีดาวอังคารและดาวศุกร์ตรีโกณในภพกดุมภะ งานในช่วงเดือนนี้สภาวะการงานที่ต้องรับผิดชอบดูแลไม่มีปัญหามากวนใจ และยังมีโอกาสได้รับรางวัลพิเศษด้วย ความรัก ความรักในภพปัตตนิไม่มีดาวให้แสง มีดาวพฤหัสและดาวราหูตรีโกณในภพลาภะ ความรักดี ใครที่เพิ่งเริ่มต้นมีโอกาสพัฒนาต่อไปได้ดี และใครที่มีปัญหาเรื่องความรักจะพบคำตอบ ถามใจตัวเองดูแล้วจะรู้เอง โชคลาภมีดาวพฤหัสและดาวราหูในภพลาภะ ในเดือนนี้มีเกณฑ์ผู้ใหญ่ให้คุณให้โชค หรือผู้ใหญ่ช่วยเหลือ ใครที่คิดเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ถือว่ามีโอกาสสูง ราศีกรกฎ การเงิน ชาวลัคนาราศีกรกฎ การเงินในภพกดุมภะไม่มีดาวให้แสง มีดาวพฤหัสและดาวราหูตรีโกณ มีดาวเสาร์เล็งในภพมรณะ ส่งผลให้การเงินในช่วงเดือนนี้มีปัญหารายจ่ายเข้ามา ควรระมัดระวังวางแผนการใช้จ่ายให้ดี ใครที่มีปัญหามาก หาทางออกไม่ได้ ให้ลองปรึกษาผู้ใหญ่หัวหน้าหรือเจ้านายพ่อแม่ จะช่วยให้ผ่านปัญหาไปได้ การงาน งานในภพกัมมะ มีดาวพฤหัสและดาวราหูให้แสง มีดาวอังคารและดาวศุกร์จตุโกณส่งผลให้การงานหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบดูแล ในช่วงเดือนนี้ ดี มีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือดูแลรวมถึงชาวราศีกรกฎมักจะมีความสุขความสบายใจในการทำงาน ความรัก ในภพปัตตนิไม่มีดาวให้แสง มีดาวอังคารและดาวศุกร์เล็ง มีดาวพุธ ดาวมฤตยูตรีโกณ แล้วก็มีดาวพฤหัสและดาวราหูจตุโกณส่งผลให้ความรักในช่วงเดือนนี้ดี จากการที่ชาวราศีกรกฎมีความสุขดีอยู่แล้ว ยังมีคนเข้าใจกัน โดยรวมความรักดี โชคลาภ โชคลาภในภพลาภะมีดาวพุธและดาวมฤตยูให้แสง ส่งผลให้โชคลาภไม่เด่นชัดนัก ใครที่คิดเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงยังไม่แนะนำราศีสิงห์ การเงิน ชาวลัคนาราศีสิงห์ การเงินในภพกดุมภะไม่มีดาวให้แสง มีดาวพุธและดาวมฤตยูเล็งจากภพกัมมะ ส่งผลให้เรื่องของการเงินไม่มีการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจน การเงินค่อนข้างปกติเรื่อยๆ ไม่ดีไม่เสีย เรื่องของการงานในภพกัมมะมีดาวพุธและดาวมฤตยูให้แสง ส่งผลให้งานหรือหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบ อาจเกิดความอึดอัดขึ้นบ้าง โดยเฉพาะกับการพูดคุยสื่อสาร แต่ไม่มีความเสียหาย เรื่องของความรัก เรื่องของความรัก ภพปัตตนิมีดาวเสาร์ให้แสง ส่งผลให้ความรักของคนที่มีคู่ มีเรื่องให้คิดมากกังวล ต้องใจเย็นๆมีสติและทำความเข้าใจกัน โชคลาภ โชคลาภไม่มีดาวในภพลาภะ ส่งผลให้โชคลาภไม่ชัดเจน ใครที่คิดเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงยังไม่แนะนำ ใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ลัคนาราศีกัน การเงิน ชาวลัคนาราศีกัน ในเดือนนี้ภพกดุมภะไม่มีดาวให้แสง มีดาวเสาร์ตรีโกณในภพอริ และดาวพฤหัสราหูเล็งในภพกดุมภะ ส่งผลให้การเงินมีปัญหาเข้ามากระทบต้องเครียดต้องกังวล รวมถึงมีเกณฑ์ต้องใช้จ่ายดูแลผู้ใหญ่ในครอบครัว โดยรวมเดือนนี้มีปัญหาเรื่องการเงิน วางแผนการใช้เงินให้ดี เรื่องของการงานในภพกรรมะไม่มีดาวให้แสง มีดาวเสาร์ตรีโกณในภพอริ ส่งผลให้การงานในช่วงเดือนนี้มีปัญหา ขอให้มีสติและอดทนทำงาน ขอให้ผ่านไปด้วยดี ความรักในภพปัตตนิไม่มีดาวให้แสง มีดาวอังคารและดาวศุกร์ตรีโกณในภพลาภะ ความรักดูดีมีความสุข ใครที่โสดมีโอกาสเจอคนเข้ามาทำให้ชีวิตมีสีสัน โชคลาภ โชคลาภในภพลาภะมีดาวอังคารและดาวศุกร์ให้แสง มีดาวพฤหัสและดาวราหูตรีโกณในภพมรณะ ส่งผลให้เรื่องโชคลาภมีโอกาสเข้ามามาก รวมถึงได้เข้ามาง่าย ใครที่คิดเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมีโอกาสมาก ของชาวลัคนาราศีตุล การเงิน ชาวลัคนาราศีตุลในเดือนนี้ ภพกดุมภะไม่มีดาวให้แสง มีดาวพุธและดาวมฤตยูเล็งในภพมรณะ มีดาวอังคารและดาวศุกร์ตรีโกณในภพกัมมะ ส่งผลให้การเงินในเดือนนี้มีเรื่องที่จะต้องใช้จ่าย แม้จะไม่อยากใช้ แต่เรื่องรายได้ก็ยังดีอยู่ ไม่มีปัญหา โดยรวมการเงินดี การงาน งานในภพกัมมะ มีดาวอังคารและดาวศุกร์ให้แสง และมีดาวพฤหัสดาวราหูตรีโกณในภพปัตตนิ ส่งผลให้การงานในช่วงเดือนนี้ มักจะทำงานแบบสบายๆ แต่ก็ต้องระวังดูแลผลงานให้ดี เพราะหัวหน้าที่ทำงานยังคงมองมองอยู่ โดยรวมการงานดี ความรัก ความรักในภพปัตตนิมีดาวพฤหัสและดาวราหูให้แสง มีดาวศุกร์และดาวอังคารตรีโกณในภพกัมมะ ส่งผลให้ความรักที่มีต่อกัน ออกไปในทางดีมีความสุขเป็นส่วนใหญ่ และใครที่ทุกข์กับความรัก มีเกณฑ์ที่จะหลุดออกจากความทุกข์ในช่วงเดือนนี้ โชคลาภในภพลาภะไม่มีดาวให้แสง มีดาวเสาร์เล็งในภพปุตตะ และดาวพฤหัสและดาวราหูตรีโกณในภพปัตตนิ โชคลาภไม่ควรเสี่ยง ราศีพิจิก การเงิน ชาวลัคนาราศีพิจิก ภพกดุมภะไม่มีดาวให้แสง มีดาวพฤหัส ดาวราหู ตรีโกณในภพอริ ส่งผลให้การเงินในเดือนนี้อาจมีปัญหาจากความอยากใช้อยากทำในช่วงเดือนนี้ควรใช้จ่ายให้ดี พิจารณาให้มากว่าสิ่งที่ต้องการจำเป็นหรือไม่ การงานในภพกัมมะไม่มีดาวให้แสง มีดาวเสาร์เล็งจากภพพันธุ และมีดาวพฤหัสดาวราหูตรีโกณจากภพอริ ส่งผลให้เดือนนี้มักจะมีปัญหามากวนใจจากทั้งทางบ้านหรือที่ทำงาน เป็นเรื่องกฎระเบียบข้อกำหนดโดยรวม เรื่องการงานมีปัญหากวนใจ ความรัก ภพปัตตนิมีดาวพุธและดาวมฤตยูให้แสงส่งผลให้ความรักในเดือนนี้ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างเด่นชัด บางท่านอาจมีเรื่องอึดอัดใจอยากจะพูดคุยทำความเข้าใจกัน แต่ก็ไม่มีโอกาสพูดออกไป ลองพูดคุยดูจะได้สบายใจ โชคลาภในภพลาภะไม่มีดาวให้แสง มีดาวพุธและดาวมฤตยูตรีโกณในภพปัตตนิ โชคลาภไม่ชัดเจน ใครที่คิดอยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงยังไม่แนะนำ ชาวลัคนาราศีธนู การเงิน ชาวลัคนาราศีธนู ในภพกดุมภะไม่มีดาวให้แสง มีดาวพฤหัสและดาวราหูจตุโกณในภพปุตตะ มีดาวอังคารและดาวศุกร์จตุโกณในภพมรณะ มีดาวพุธและมฤตยูตรีโกณในภพอริ ส่งผลให้การเงินในเดือนนี้มีปัญหา แม้จะไม่ทำให้รู้สึกเครียดก็ตาม ก็ขอให้บริหารและจัดการค่าใช้จ่ายให้ดี เรื่องของการงานในภพกัมมะไม่มีดาวให้แสง มีดาวพุธและดาวมฤตยูตรีโกณในภพอริ ส่งผลให้ในเดือนนี้งานมักมีปัญหาอยู่เสมอ โดยเฉพาะการพูดคุยติดต่อสื่อสารที่ไม่เข้าใจกัน ความรัก ในภพปัตตนิไม่มีดาวให้แสง มีดาวเสาร์ตรีโกณในภพสหัชชะ ส่งผลให้ความรักในเดือนนี้ไม่ค่อยดีนัก มักไม่ได้ใกล้ชิดกันหรือมีปฏิสัมพันธ์กันน้อย ขอให้คนที่มีคู่ใส่ใจความรักกันให้มากขึ้น เพื่อให้ครอบครัวทั้งคู่มีความสุข เรื่องของโชคลาภในภพลาภะไม่มีดาวให้แสง มีดาวเสาร์ตรีโกณในภพสหัชชะ และดาวพฤหัสราหูเล็งในภพปุตตะ มีดาวอังคารและดาวศุกร์จตุโกณในภพมรณะ ส่งผลให้เรื่องของโชคลาภยังไม่ชัดเจนนัก ใครที่คิดเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงยังไม่แนะนำ สีมังกร การเงิน ชาวลัคนาราศีมังกรในภพกดุมภะมีดาวเสาร์ให้แสงและมีดาวเกตเล็งในภพมรณะ ส่งผลให้ในเดือนนี้การเงินมีปัญหาวุ่นวาย และมีเรื่องให้คิดมากคิดเยอะ ในภาพรวมการเงินไม่ดีควรใจเย็นๆมีสติค่อยๆคิดค่อยๆแก้ปัญหา เรื่องของการงานในภพกัมมะไม่มีดาวให้แสง มีดาวเสาร์ตรีโกณในภพกดุมภะและมีดาวพฤหัสราหูตรีโกณในภพพันธุ ส่งผลให้การงานในเดือนนี้ไม่ได้เสียหาย แต่ก็มีเหตุให้คิดมากให้กังวลเกี่ยวกับการงาน ควรปล่อยวางเรื่องงานบ้างจะมีความสุขขึ้น ความรักในภพปัตตนิมีดาวอังคารและดาวศุกร์ให้แสงแล้วก็มีดาวพฤหัสดาวราหูจตุโกณในภพพันธุ ส่งผลให้ในเดือนนี้ความรักดีมีความสุข รักและเข้าใจกันดีโดยรวมความรักดี โชคลาภภพลาภะไม่มีดาวให้แสง มีดาวอังคารและดาวศุกร์ตรีโกณในภพปัตตนิ มีดาวพุธและดาวมฤตยูตรีโกณในภพปุตตะ ส่งผลให้มีโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องคู่หรือคนรักอาจพบเจอคนเข้ามาพูดคุย ส่วนเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงพอมีลุ้นเล่นกันพอหอมปากหอมคอ นาราศีกุม การเงินชาวราศีกุมในภพกดุมภะไม่มีดาวให้แสง มีดาวอังคารและดาวศุกร์ตรีโกณในภพอริ ส่งผลให้การเงินในเดือนนี้ มีเรื่องค่าใช้จ่ายเข้ามาบ้าง ถึงจะต้องจ่ายมากแค่ไหนก็สบายใจได้ โดยรวมการเงินดี แต่มีแต่ควรคิดก่อนใช้จ่ายบ้างจะได้ไม่มีปัญหา การงานในภพกัมมะ ไม่มีดาวให้แสง มีดาวอังคารและดาวศุกร์ตรีโกณในภพอริ และมีดาวพุธดาวมฤตยูเล็งในภพพันธุ ส่งผลให้การงานในเดือนนี้ มีเรื่องติดขัดบ้างไม่ใช่ปัญหาใหญ่ ในบางครั้งอาจจะรู้สึกอยากพูดอยากระบายแต่ก็ทำไม่ได้ ก็ขอให้เย็นใจสบายใจแล้วจะผ่านไป ความรักในภพปัตตนิมีดาวเกต มีดาวพฤหัสและดาวราหูตรีโกณในภพสหัชชะ มีดาวเสาร์เล็งในภพตนุ ส่งผลให้เรื่องของความรักในเดือนนี้มีปัญหาทุกข์ไม่สบายใจอยู่แล้ว ต้องรับเรื่องราวจากคนรักส่งผลให้ไปในทางลบ ทำให้ความรักดูจะมีปัญหา ควรมีสติใจเย็นๆ อย่านำความทุกข์ของเราไปรวมกับความสัมพันธ์ของคนอื่น จะทำให้ความรู้สึกแย่ลง โชคลาภในภพลาภะไม่มีดาวให้แสง มีดาวพฤหัสและราหูตรีโกณในภพสหัชชะ มีดาวเกตตรีโกณในภพปัตตนิ มีโอกาสได้ประโยชน์จากแวดวงสังคมผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือ การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงพอมีลุ้น ลัคนาราศีมีน การเงิน ชาวลัคนาราศีมีน การเงินในภพกดุมภะมีดาวพฤหัสและราหู มีดาวเกตตรีโกณในภพอริ ส่งผลให้การเงินในเดือนนี้ มีโอกาสในการหารายได้ดี มีเกณฑ์ผู้ใหญ่จะให้ความช่วยเหลือหรือให้โอกาส ในด้านของรายจ่ายมีเข้ามาบ้าง แต่ไม่ใช่ปัญหา เรื่องของการงานในภพกัมมะไม่มีดาวให้แสง มีดาวเกตตีโกในภพอริ และมีดาวพฤหัสดาวราหูตีโกในภพกดุมภะ ส่งผลให้การงานในเดือนนี้ไม่มีปัญหาใหญ่ มีปัญหาเข้ามาบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดา และในช่วงเดือนนี้เรื่องของการงานจะอยู่ในสายตาของผู้ใหญ่ ก็ขอให้ทำงานให้เต็มที่ ความรักในภพปัตตนิไม่มีดาวให้แสง มีดาวพุธดาวมฤตยูตีโกในภพสหัชชะ ภาพรวมความรักไม่มีปัญหาอะไร ความรักบางท่านอาจจะมีสภาวะของการอยากพูดคุย แต่ก็ไม่สามารถทำได้ ก็ขอให้ตั้งสติทำใจกล้าๆพูดคุยกันจะได้ไม่มีปัญหา เรื่องของโชคลาภในภพลาภะไม่มีดาวให้แสง มีดาวศุกร์และดาวอังคารเล็งในภพปุตตะ มีดาวพุธและดาวมฤตยูตีโกในภพสหัชชะ ส่งผลให้ในเดือนนี้มีโอกาสในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงสูง ใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ